นี่ค่ะ เมนู ยำปลากระป๋องใส่ไข่นะคะ น่ากินไหมเอ่ย เมนูง่ายๆนะคะปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องใส่ไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน พบกับครูวรรณในช่องครูวรรณ-Kanogwan อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูวรรณจะ มาทำอาหารอีกแล้วนะคะเป็นอาหารประเภทยำค่ะ ทำง่ายๆค่ะใช้วัตถุดิบไม่เยอะ วัตถุดิบบางอย่างก็เป็นวัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในบ้านเรานะคะ เป็นอาหารรสแซ่บค่ะ บอกเลยว่าอร่อยค่ะถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะวัตถุดิบค่ะ ไข่ไก่ค่ะ กระเทียม พริก ขี้หนูเขียวแดง หอมแดง มะนาว ปลากระป๋องค่ะ ต้นหอมผักชี แล้วก็ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียม ซอยวัตถุดิบกันเลยค่ะ เปิดปลากระป๋องนะคะเทใส่ถ้วยเตรียมไว้นะคะ ต่อไปตอกไข่ใส่ถ้วยเตรียมไว้ค่ะ หั่นมะนาวค่ะ ซอยหอมแดงนะคะ หลังจากนั้นซอยพริกนะคะ ซอยต้นหอมผักชีค่ะ ครูวรรณจะซอยวัตถุดิบต่างๆให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบของเราค่ะ กระเทียมสับ อันนี้ค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ นำกระทะตั้งบนเตาค่ะ เปิดไฟนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พอประมาณนะคะ เมื่อน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆ ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อร้อนแล้วเนี่ย คิดว่ามันเข้ากันดีแล้ว เราก็จะตักขึ้นนะคะ ตักพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นใส่ไข่นะคะ รอให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ เมื่อไข่เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ตักขึ้นค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้ว ปิดไฟค่ะ ตักขึ้นใส่จานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่วัตถุดิบที่เราซอยไว้ค่ะ มีตะไคร้ หอมแดง โรยลงไปนะคะ โรยลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จแล้วบีบมะนาวค่ะ บีบมะนาวลงไป ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปหมดลูกเลยค่ะ ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ก็ใส่พอประมาณนะคะ ที่เราคิดว่าเราชอบรสชาติแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำปลากระป๋องใส่ไข่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูยำปลากระป๋องใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวครูวรรณจะมาชิมให้ดูค่ะ เวลาชิมเราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ร้อน อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ รสชาติเค็ม เปรี้ยว เผ็ดนะคะ มีกลิ่นหอมของตะไคร้ค่ะ อร่อยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ว่าอร่อยจริงๆ เดี๋ยวครูวรรณจะขอตัวไปรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ